สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 23 เมษายน 2563 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลาจะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรก เป็นหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของ สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูช่วงแรก ก็จะมีดาวเด่นด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลข 6 หมายเลข 1 หมายเลข 4 หมายเลข 3 หมายเลข 8 และหมายเลข 5 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ได้ นำไปผสมกับเลขของท่านหรือนำมาจับคู่ร่วมกัน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 16 36 และ 68 เป็น 3 คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข 6 หมายเลขแรกหมายเลขแรกหมายเลข 3 หมายเลข 6 หมายเลข 8 หมายเลข 0 หมายเลข 2 และหมายเลข 9 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้นำไปผสมกับเลขของท่านหรือจะนำไปจับคู่กัน ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 63 30 และ 39 เป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ดาวเด่นหมายเลขแรก หมายเลข 6 หมายเลข 3 หมายเลข 9 หมายเลข 8 และหมายเลข 2 เป็น5ตัวเลขที่ใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง5หมายเลขนี้ ไปจับผสมคู่กันตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ2คู่ คู่แรก 36 และ 86 เป็น2คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลา ของดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับ3ช่วงเวลา สถาบันตักกศิลาโหรา เป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง ท่านสามารถติดต่อ ศึกษาได้ และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชค เพื่อหาเลขเด่นประจำวัน และรหัส ATM ได้ที่ตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อให้ท่าน สามารถนำไปหาตัวเลข ของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ทางสถาบัน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ